ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับซึ่งวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้เดินทางมาที่ วัดปู่ก้องฟ้าสถานปฐพีนะครับมาตามตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายของหลวงปู่เพิ่นนะครับ ซึ่งหลวงปู่เพิ่นจะปล่อยตัวเลขแนวทางเพื่อสร้างศาลานะครับซึ่งมื้อนี้ หลวงปู่เพิ่นก็ได้เริ่มปูพื้นศาลาแล้วนะครับ ซึ่งก็มีเจ้าภาพบริจาคกระเบื้องมา แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้พอนะครับเด้อยังขาดจตุปัจจัยอีกอยู่นะครับ ซึ่งค่าสร้างก็บ่มีนะครับซึ่งหลวงปู่แล้วก็พระลูกวัดเพิ่นก็ได้เริ่มปูเองนะครับ ซึ่งบ่มีค่าสร้างนะครับเด้อ FC ครับ ปู่เพิ่นก็ กับพระลูกวัดเพิ่นเริ่มปูมื้อนี้นะครับ ปูไปมื้อละเล็กละน้อยนะครับ
ล่างนี่หั่น
อยู่ไกลบ่ล่ะปู่จากนี่ไป
ก็ฟากย้ำกาไปหั่นนะ
โอ้ภาคยำกา ดีเนี่ยล่ะปู่
จังว่าเพิ่นก็อยากให้เพราะว่าภูมิเพิ่นนี่เป็นพระเฮา เพิ่นมาสนทนานำว่า อยากให้มา นอนน้ำพี่น้ำแนวว่าซั่น แสดงว่าเพิ่นต้องมีข้อแม้ให้เฮาหั่นล่ะ
ครับ
แสดงว่าวันนี้เฮาก็เลยนิมิตเห็นอาจารย์แพ่งบัดสุมเสาน่ะ
อืม
แต่กี้เฮาเป็นพระหนุ่มแม่นบ่ล่ะเป็นอาจารย์เฮาวันนี้เพิ่นก็แก่แล้วล่ะเพิ่นก็ยังคุมื้อ
ครับ ครับ
คันเพิ่นมาหามาขอเลขนำเฮาแหม
อืม
มาขอเลขเฮาโอ้ยว่าท่านใดดอกอาจารย์นั่น บ่ทันใดก็นั่งให้บ่ได้บ่ซั่นเพิ่นว่าน่ะ
ครับ
สิซื้อหนักๆให้ตัวว่าซั่นฝันเด้นิมิตเด้นี่
เพิ่นว่าน่ะ
ฝันว่าเพิ่นมาเว้านำน่ะนะ
ครับ
มันแสดงว่าเพิ่นอยากให้นั่งติว่าซั่นคิดว่าน่ะ
อืม
ก็เลย วันนี้ไปพ่อหันพอดี เมื่อนั้นก็เพิ่นก็มายืมเคียงมือไปนี่ล่ะเคียงมือเฮ็ดตัดเหล็กตัดหยังเนี่ยเพิ่นเคียงก็รู้จักกันใหม่ดอก
ครับ
แต่ห้วยถึงบ่สิเอาของเฮาไปขายซะบ่เนาะ <laughs> เป็นพระคือกันนี่แต่ว่ามายืมเฮาไปเฮาก็
ครับ
ว่าในนามพระก็ได้ให้ไปบ่มาง่ายที่
อืม
ว่ายืมไป4มื้อนึงเป็นอาทิตย์พุ่นบาดนี้
ครับ ใครตัวบ่ได้นำไปเอา
ก็นำไปเอานั่นแหล้ว
โอ้ใครล่ะบัดนี้
นำไปเอาก็ไปเบิ่งสถานที่
โอ้
เฮาก็ได้ย่างเลาะเบิ่งจิตเฮาก็ได้เกิด
ครับ
ว่าเพิ่นเป็นพระอยู่หั่น
ภูมิน่ะ
ภูมิ
ครับ
อันนี้อัน ก็บอกกันอยู่เด้บอกกันไว้อยู่เด้ที่มาอยู่นำบัดเนี่ยพระคือกันก็ได้คันพาไปใส่หม่องสำคัญเผลอได้จะเผลอได้ตาดีเป็นเงินโดดว่าซั่น
อืม
รถคันเอาไปนี่ก็ออก รถเพิ่นก็อยู่หั่นคันหนึ่งว่าออก3ตัวตรงๆเลยคันของเพิ่น
ครับ
บ่มีเกิดปัญญาเอาครับว่า3ตัวตรงเงินแสนนี่ค่าเยี่ยมเนาะ
อืม
เลขเฮากับมันก็มันเป็น 4537เนาะมันออก35นะ
ครับ
อันเลขเพิ่น935ตรงๆเลยเนาะอันเลขรถเพิ่นเอาเนาะ
ครับ
คันว่าเองแปลจังซั่นมันมีโอกาสนะเพราะว่าสิมองได้สิคำสิพูดมันสิเกิดแบบจังซี่นะ
ครับ
นี่ก็เลยก็ถือว่ามาสิได้มาแล้วก็เอาเลขรถนี่ล่ะเพราะว่ารถงูขึ้นรถทั้งสองคันเนาะคันรถเก๋งคันนี้ก็ขึ้น อยู่ท้ายคันนั้นขึ้นอยู่ท้ายขึ้นอยู่ท้าย อยู่กับกระบะฝาท้ายมัน อันพระองค์นี้เราก็เห็นนะ
งูหยังล่ะปู่
งูอันนี้นะงูอันงูเขียวนี่ล่ะ
โอ
งูเขียวนี่เขียวกับหญ้าเขียวนี่นะรถ
้ ครับ
หญ้าเขียวอยู่ บ้านของเพิ่นอยู่ ศาลเพิ่นอยู่ ขึ้นแล้วอันเราได้ว่า มันสิมาให้เลขคันให้เลขอะ ให้ เฮ็ดให้รู้จักในเด้อว่าซั่นน่ะสู้ข้ออยู่จังซี่
อืมงูเขียวหั่น
งูเขียว
อืม
ที่จริงมันสิเลื่อยอยู่จังซี่มันขอบทางหลังมันเนาะ
ครับ ครับ
มันอยู่จังซี่ มันได้อธิษฐานเบิ่งเอาห้อยขึ้นมาให้โชคว่าซั่นกันให้โชคเฮ็ดให้เบิ่งรู้ว่าซั่นอันสิแม่นเดียวซั่นมันก็ยกข้อขึ้น สายเขาจังซี่นะ
โอ้ยกข้อขึ้นซ้ายหัวพร้อม
มันก็ เลขตัวเดียวกันที่บ้านคันนี้ก็ตัวเดียวกันแต่ว่าเลข3ตัวมันบ่คือกันนะ
โอ้จังได๋ค่อยว่าเลขตัวเดียวกันขั้นแรกเป็นตัวใดปู่
คันมันขึ้นก่อนนี่ มื้อนั้นโยมมาหลายคนท่านนี้มาแต่วันๆน้องค่ายคนนี้มา
ครับ ครับ
รถหนึ่งคนเขาจะมาหานะ ไม่ขึ้นคันนั้นก่อนรถเก๋งมันสิขึ้นก่อนคนละมื้อนะ
ครับ
เลขคันนั้นมัน3379
3379
บัดนี้คันนี้คันมาขึ้นที่หลังนี่มันเป็น537
537
เดี๋ยว537อย่างฮะเดี๋ยว4537
โอ้4537
คันที่หลังนี่มันก็มี37คือเก่าไหมเนาะ
โอ้ให้ว่าเลขที่ตรงกันคือเลข37
แต่ว่า อันนี้มันเป็นเก้าเอาเขาจะเอาตัวใด3ตัวพิจารณาเอาสินะ
อืม
เพราะว่า มันสิเป็นว่าเฮานัดโยมไปจังซี่ว่าซั่นบ่ทันได้ไปเอาจังซี่นะ
ครับ
เพิ่นได้มาบอกก่อนว่าซั่น คิดว่าในใจว่าซั่น
โอ้ ครับ บัดนี้ในส่วนปู่เนี่ยบัดนี้ปู่ว่าจังไดซั่นระหว่าง3379กับ4537นี่
เอาเลขนี้ให้ต้องงวดพุ่นดิ537 ให้ไปต้องงวดเลยดิ้
โอ เนาะอันนั้นแม่นบ่
มันก็คือว่า ตัวกันนี้เลยเขียนไว้นี่เด้
มัน ใช่ล่ะ
เดี๋ยวเด้อ
มันเลื่อมนี่ไปหลายหมองหลายน่ะก็ได้
เขียนตัว นี่เดี๋ยวเขียนไว้แต่ต้องหมดตัวนี้
อืม
นี่กันเดียวกันนี่
เฮ้ย
นี่มันนี่แต่ว่านี่มันสับกันอันนี้เป็น573อันนี้เป็น ตัวตรงเลยนี่537นี่ เขียน
อืม
ก็อันตัวเดียวกันนะแต่มันเขียนจับกันไหมจังซี่นะ
ตัวนั้นไทยบ่ได้บ่ หืม กล้องนี้มันไทยบ่ได้บ่
เนี่ย หกเจ็ดโอ้นี่บ่แม่นคนเก่าตัวนี้อันตัวเดียว เก่า นี่ว่าน่ะสิอันนี้แต่งวดก่อนมาเลยเนี่ยงวดก่อน นี่วันนี้เนี่ย
เลขใส่เลขงวดนี่ปู่
นี่มันก็ นี่อันเดียวกันแต่ว่าเขียนแต่เขียนบอกคือกันแต่ว่าหันอยู่ในอันเดียวกันอันนี้จับตัวแล้ว
อืม
อันนี้มันเอาจากนี่นะนี่537มาอันนี้กันนี่3แม่นบ่นี่นี่5อันนี้ 7แม่นบ่
อืม
อันนี้มี4คือเอา3ตัวนะตัดออกตัวหนึ่งนะ ตัด4ออกแต่ว่าคันตัดถือก็ถือตั้งแต่3ตัววันนี้คันตัดถือ
อืม
เขาตัดออกตัวหนึ่งตัดที่ตัดถือเท่านั้นหนึ่ง เนี่ยเขาเลข4ตัวเขาตัดออกตัวหนึ่ง
แล้วบัดนี้
อันนี้ก็อันเดียวกันแต่ว่าเพียงนี่หาเอาเสริมซื้ออันนี้เอามาเสริมซื้อ
เสร็จละ โอ้เสริม เสร็จละปู่เขียนไว้537อยู่ไสล่ะ
อันนี้เลยนี่
บ่โอ้อยู่ในอันพุ่น
อันนี้บ่ท่านเอาลงมาวันเถอะอันนี้เอาลงจากนี้
อืม
อันนี้เอามาเสริม
อืม
มันก็อยู่ในตัวเดียวกันนะอันนี้นะ
ให้ว่ามี 3ชุดนี่เห็นบ่นี่ปู่มันจังไดใส่
นี่แหละ
ใส่ละ53เออนี่บ่ เนาะ537 482แล้วก็862
แต่เด็กเน้น62อะไร
โอ
ค้ันมันแต่คัน62หรือ92นี่มันน่าสิมา สมมติว่าเดี๋ยว62มันอาจคันเลขสูงมัน962จังซี่นะ หรือ 862จังซี่
อืม ครับ
เลขน่าสิมา2เพราะว่าผู้ใดเอามาก็มีแต่ลักษณะเดียว อัน พระเจ้าของมาถวายเอากล้วยมาแต่ละคนมาแต่สองเครื่องพุ่นเนาะ
อืม
ปีนี้ก็
คันแม่นปู่เน้นก็เน้น62
เน้น62
62 862นี่บ่ ให้ว่ามักเลขติด 2มันเถอะปู่
เก้าเอา 962ส่วนมากจะเอา962
โอ้862 962นี่เนาะปู่เนาะ
แต่ที่ตัวนี้ที่ไม่ได้เลยตัว35นี่เพราะว่าเลขท้ายรถเนาะ
ครับ
คันมันเปลี่ยน3ตัวก็เขาก็เอาเก้าใส่เพราะว่าเลขตัวนี้มันมีเก้าเด้เห็นบ่ล่ะ
ครับ
เลขคันรถเก๋งเนี่ยใช่นะ
ครับ
เขาก็สิประมาทบ่ได้ปันเถอะเพราะว่า มันเคลียร์ขายมันมาประกอบกันอยู่ แต่ที่จริงเลขเฮาก็ว่า มาหามาเก่าอยู่แล้วล่ะเลขงวดนี้นะ มันก็
เห็นบ่ลืมว่าสิเอาแว่นตามาให้ปู่ลืม จนเล่าได้อันใหม่
บ่แม่นขาเดียวที่บัดนี้สองขานี่ติ
อันหาบ่เห็นนะนี่แหละหาบ่เห็นใส่น้อซั่น
บ่ ได้
ว่าคือคันว่า
มีสองตัวนะบ่ปู่นี่ เลขสองตัว
สองตัวเขาก็ตัดเอาอยู่นี่แหล้วเนาะตัดเอาอยู่นี่แหละเนี่ยตัดลงมานี่แหละเนาะ
บ่
เนี่ยเขาก็ตัดเอาสามหางนี่เลย
โอ้ชุดล่างปู่เด้
นะ
จะมีกี่
นี่เด้อร่างก็ยังวันนี่เด้แล้วก็เขียนไว้นี่เด้
ใช่โอ
เนี่ย้
ล่างมี80กับ60นี่เนาะปู่เนาะ เดี๋ยวเขียนเติมจักหน่อยกัน ล่างมี80ครับ 60
เพราะว่า ก็นี่เลยความหมายมันเนี่ยมันตัวนี้เอาลงไปอย่างนี้เนี่ย
ครับ
เพราะว่าเก้ากับหกตัวเดียวกันนะ
ครับ
เนี่ย อันที่เป็นมันเป็นหกไรเก้าตัวนี้นะ
ครับ
มันก็ กันไว้แต่ว่าคันแม่นมื้ออื่นคิดว่ามื้อวันที่31นี่คิดว่าสิบ่ คันแม่นเพิ่น เปิดให้คือว่าคือสิบ่ได้หลายโตจังซี่นะ
ครับ
เพราะว่าเฮาว่าสิเอาช่วงนี้ล่ะบัดนี้มันจังหวะมันได้บ่ได้กันว่าเฮาโทษเฮ็ด
อืม
อัน บ่ มัน ว่าอยากเอาวันเสาร์เฮาบ่อยากเอาเห็นนะ
ครับ
ได้สิเอาเป็นวันอาทิตย์ว่าซั่น ไปนั่งพุ่นน่ะ
อืม ครับ
ผัดวันอาทิตย์ผัดจ้อโพดบัดนี้จ้อก็บ่เป็นหยังดอกว่าซั่นมันคู่มือหูยาวอยู่ดอกว่า <laughs> ติดต่อกันได้ดอก
ครับ
เรากำลัง อยากสร้างตัวนี้ให้มันแล้วว่าซั่นก็สิเริ่มแม่นแต่ว่าโอ้หนาเปียงปูนขนาดนี้
ครับ
แถวละสอบดิน ในสองสอบดิน
โอ้ให้ว่า
<laughs> มันหนา
ได้มากก็เฮ็ดไปนำเรื่อยๆเห็นบ่ปู่กระเบื้องก็ได้เนาะ เฮ็ดตามกำลังเงินกำลังทรัพย์นี่แหล้วกำลังจตุปัจจัยเฮา ว่าจังได งวดที่มาเลขถูกก็สิไคอยู่ดิ
มันก็ถือในทุกงวดตั้งแต่มันหันหลายโตจังซี่นะบางคนผัดถอดออกจังซี่นะ
อืม โอ
มัน้หันบ่ถือแล้วถอดออกมันเฮาบ่รับประกันนะคันถอดออกฮะถอด
ครับ
เฮงก็ถอดถือไข่อยู่
<laughs> ก็มีเท่านี้ตัวเนาะปู่เนาะ
เท่านี้ล่ะ
เว้าเพิ่นเลข
นี่ล่ะเกี่ยวพันกับมันเกี่ยวพันรถสองคันนี่เท่านั้นเด้
ครับ อันนี้ก็สิ เวลาเช้ามื้อเลขออกพุ่นบ่ฮึค่อยสิให้โทรมาถามอีกคือมื้อใดก็ปู่
ก็ได้เพราะว่าวันที่31มันก็สิไปนั่งเนาะ
ครับ
นั่ง ก็สิมืดอยู่พุ่นตัวค่อยสิบ่ได้มากลับมาพี่ก็
ครับ
แต่ยามคืนก็โทรได้อยู่ค่ะหากบ่มีงานคันโทรมีงานจัง
ครับ
คันหลังจาก2 ทุ่มไปแล้วมันบ่มีดอกงาน
ครับ
เฮาก็ไม่นั่ง มันก็ ส่วนมากก็ไหว้พระมันก็แค่ ทุ่มกว่า2 ทุ่ม3 ทุ่มไปแล้วก็แล้วงานแล้วทางวัดจังซี่นะ
ครับ อืม
ส่วนตัวนะ
ครับ
ไปได้ว่าเนาะ เว้นแต่
สิได้โทรมาถามอีกอยู่นั่นแหล้วว่าเน้นตัวใด
อืม
อันนี้มันก็อยากหลายตัวอยู่คือว่าน่ะแต่ว่าก็
อืม
แต่ถ้าเอา
อืม
ถ้าเบิ่งมื้อ31ก่อนเนาะปู่เนาะ
อืม
ครับขอสรุปตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายได้ครับเด้อของปู่ก้องฟ้า สถานปฐพีนะครับอยู่สำหรับอยู่ที่ วัดป่า โบสถ์หินศิลาโบสถ์เก่าหินศิลาแลงนะครับโบสถ์ร้างโบสถ์เก่านะครับไม่ใช่โบสถ์ร้างโบสถ์ บูรณะขึ้นแล้วนะครับ โบสถ์ร้าง ก็ไม่ใช่โบสถ์เก่านะครับปฏิสังขรณ์ขึ้นแล้วโบสถ์เก่าหินศิลาแลงนะครับซึ่ง มี เป็นหลังแรกของ พื้นที่อำเภอเพ็ญนะครับโบสถ์หินศิลาแลงนะครับ คือวัดป่าของปู่ก้องฟ้า สถานปฐพีนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางก็คือ537นะครับ482 862 962ปูเน้นอยู่ที่962นะครับเด้อ สองตัวก็คือเน้นอยู่ที่62นะครับ สามตัวหลวงปู่เพิ่นเน้นอยู่ที่537แล้วก็962นะครับ ส่วนล่างนั่นปู่ เน้นอยู่ที่80แล้วก็60นะครับ เอาสำหรับ FC ท่านใดมักท่านใดชอบตัวใดก็ จัดได้ครับเด้อขัดกระพานนะครับ ถ้ามักถ้าชอบก็หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่1พฤศจิกายน64นี้ไว้นะครับ เอาสำหรับ คลิปนี้ก็คงจะขอยุติการถ่ายทำไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเด้อจะได้เดินทางไป อีกสำนักใหม่นะครับหรือว่า ไปตามเซียน ใหม่อีกนะครับ ตามเซียนต่างๆนะครับก็อย่าลืมนะครับเด้อ FC ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ เพื่อจะได้รับคลิปและข่าวสารดีๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าโชคดีมีความสุขกัน มีโชคใหญ่ๆกันในวันที่1พฤศจิกายน64นี้ครับสวัสดีครับ